สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
กูเจอคนนะกูเจอคนนะไอ้เหี้ย
มาดูสไน
ไอ้ตี้เป็นว่ะตี้เป็นว่ะเฮ้ยโหยไม่วิ่งไม่เกรงใจกูเลยเนาะพ่อหนุ่ม
ว่าอะไรล่ะสะพานยังไม่รู้สะพาน
ข้ามได้ป่าวะ
เอาฟันออกสิมันจะกินข้าวไง
ไอ้ตรงกูตรงกูไอ้เหี้ยตรงกูตรงกู
ช่วยเพื่อนยังไว้เลย
แต่กูคมมากกูคมมากแต่กูคมมาก
เอาไปช่วยมันดี เออ เออมึงคมมึงคมยิงไปเลยกันนะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งกูคมมากกูคมมาก ไอ้สามตัว
วิ่งอยู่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 
ไม่ค่อยไหวกับกูไม่ค่อยไหวกับกูตรงมึงไม่มีดิตรงกูมีดิทีเนี้ย
ตาม
โอ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว้ไปไม่ไม่ไม่ถ้าเก่งจริงก็ไหวไม่รู้อะแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยกูตายอย่างงี้ใครเห็นก็ว่าตายไอ้เหี้ย
ไม่ตายไม่ตายครับพี่ยิงไปเลยครับพี่ ยิงมันยิงมันไม่ไม่มาก่อเฉยเดี๋ยวไปช่วยรอบนึง เว้วเว้วมีรถลัมโบกินี่ด้วย
สตาร์รอเลย
พี่ตาทำไมอะชิว เดี๋ยวคอยไปช่วยเดี๋ยวรอเขาให้นี่ก่อนพี่รอบ พอเขาไปปุ๊บเราไปเป็นพระเอกขี่ม้าดำไปเลย
กูจะลบเนี่ยไอ้เหี้ยมึงมาขี่ม้าดงม้าดำเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
มาแล้วจ้าเจ้าชายขี่ม้าแดงมาแล้วจ้ามามามีรถมีรถมีรถ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีปืนชาร์จเลยมา
เฮ้ยมีตัววิ่งมาเข้าค่ายฮัลโหลทางเราโดดมาฮัลโหล
ได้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 ไปอยู่ไปอยู่
ปืนไม่มีสักกระบอกเลยอะไรวะ
เออไอ้เหี้ยอย่ามาหาลงไอ้เหี้ยตรงนี้
เฮ้ยเห็นปืนเห็นปืน อ๋อไม่ใช่ปืนโทษทีโทษที
เฮ้ย
มวยแล้ว เฮ้ยไปเร็วไปช่วยพี่เดชก่อนเดี๋ยวพี่เดชตาย ไปอยู่พี่เดชรอบนึง
เหี้ยอะไรเนี่ยปืนไม่มี
กูโดนลุมแล้วไอ้เหี้ย โอ้สี่ตัวเลยสัตว์
มีเหรียญปะ เฮ้ยกูชุบวง
โอ้ไปชุบไปชุบไปชุบเร็ว กูสี่ตัว
ไม่ไหวไม่ว่าขาที่ W
อยู่ไหนดิกูจัดให้ไอ้เหี้ยเนี่ยเดี๋ยวเจอ
ไม่ไม่
W
กู
W W มันกลับไปอยู่
เอาแม่งดีเอาแม่งดีเฮ้ยมันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่เนี่ย
อยู่ตรงไหนแม็ก
ได้ได้ได้
วิ่งอยู่ดิไอ้บอลขาวเนี่ย
สองร้อยห้าห้าสองร้อยห้าห้า
เนี่ยมีมีไอ้บอลเนี่ยมี
เนี่ยชนแล้วเนี่ยแม็
นี่ไง
เฮ้ยเข้าหัว
กยิงดิ
เปลวไปดิ
ยิงดิแม็กไม่ยิงล่ะ
จะตายแล้ว
ลงยิงเองแม่งเลยเหี้ยนี่ไม่ยิงให้กู
ยิงแล้วแต่มันไม่ตาย
ไอ้นี่ข้างบนเห็นป้าซ้าย
ไปชุบเปล่า
มาขึ้นรถมา
ไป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 
ทีนี้เจอกูไอสัตว์มึงเจอกู
ไปชุบ ตู้มันอยู่ไกลตู้มันอยู่ไกล
อ้าววิ่งไม่เกรงใจรถกูเลยนะไอเด็กเหี้ยนี่
ตู้แม่งอยู่วงนู้นเลยอ่ะ ชนเลยชนเลย
อย่าเอ๋ออย่าเอ๋อไอสัตว์อย่าเอ๋อไอเหี้ยมาดิ
ตายหมดแล้วเหรอ
เหมือนมึงเก่งอะ
แต่ยังยังไม่หมด
หมดแล้ว
ยัง
ไม่หมดได้ไงมันตายเลยเมื่อกี้
หมดแล้ว
มาดิ
หมดแล้วไม่ใช่เหรอมาดูกูเนี่ยอืม
ไอ้เหี้ยนี่ลงทับกูนะตอนลงนี่เก่งมากเลยนะมาสี่
อืม
สัตว์
นี่ไงหมดแล้วยังมีอยู่
ไม่มี
มีอะไรอ่ะ
บอกแล้วมี
คุณภาพ
คุณภาพอันเนี้ย
เอารถมารับกูดิไอ้เหี้ยดิมึงเอารถกูไปทำไมอ่ะ
ขับดูให้อยู่
ขาด
ตัวเดียว
อยู่ไหน
ขึ้นมา
ดาวไอ้ตายเลยตายเลยมันโดนคุณภาพยิง
ไม่ขึ้นแล้วงั้นอ่ะ เฮ้ยขึ้นไปเก็บตาล่าดีกว่าไปเก็บตาล่ากูจะไปมึงลงดิไอ้เหี้ยเอารถกูมา
โอ้ยเฮีย
เออไปเก็บตาล่าก่อน
เลยยิงดีกว่าแม็กมันอยู่ไหน
อยู่ไหน
แม่งมาโถมผมสี่หนึ่งไง
อยู่นะ
ไม่รู้อ่ะ พี่ผมเห็นอยู่อ่ะแบบ
แล้วผมเอาคืน
โหศพเพียบเลย
ใช่ปะ
ไปไหนดีวะ
เออ แม็กมันยังไม่หมดใช่ปะเนี่ย
อืมแต่ไม่รู้อยู่ไหนผมเห็นมันยิงอยู่ พี่ลองเดินหาดูพี่ลองเดินหาดู ลองเดินหาดูอ่ะพี่
ไหนดีกว่าเนี่ย
ใครมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับคุณดู
แหมไปแล้วจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยค่ะ
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
โอเคกลับไปอยู่กลับไปอยู่
กลับมากลับมากลับมา
กดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยค่ะ
เงี้ย ไหนอะ
เดี๋ยวโชว์
ให้เดินสี่เดินสี่เดี๋ยวกูลบเดินสี่
ทำอะไร เพื่อ
โคตรเก่งอย่าง
บอกทางนู้นก็ได้แล้วมาน้องเอ้ย
เดิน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 สี่เดินสี่เดินสี่รอเอ้ยข้างหน้ามีตัวพี่ดิ
ไปข้างหน้ามีตัวโหล
โอ้
ไหน
ย
ทำไมมันเดินเอ๋ออย่าง
เอ้ย
เฮ้ยมาชุบมันมาชุบไอ้เหี้ยมันขับมอเตอร์ไซค์มาไอ้ตัวเนี้ย
เงี้ย เอ้ยไปสลิงแล้วไปสลิงแล้ว
สลิงไหนวะ
เนี่ยหน้ากูเนี่ยมันชุบแล้วนู่นข้างบนนู่นชุบแล้ว โลร้อยยี่สิบตายตายเลยข้างบนมีตัวชุบอีกคนละตี้กัน
เออเล่นเลยเล่นเลย
อยู่ในเมืองเหรอ
เอออยู่ในเมืองเห็นป้าแสงขึ้นนั่นน่ะ
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยมันชุบทันนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ลงเลย
โอ้โอ้โอ้
เอาสาวน้อยไอ้เหี้ยสาวน้อย
โจ ไอ้เฮียมันคนหนึ่งหรือว่า
อยู่ไหนวะ อ๋อใต้บ้าน
ดาว
น้องเจนนี่
มีปะ
น้องเจนนี่ชุบคนเดียวเลยนะ เจนนี่แบ่งพี่ชุบไปนะเจนนี่
เจนี่เขามาเล่นหรอเขามาเล่นทำไมหรอ
โอ้ยโมจะตายมาเอามอไซค์ตรงนี้ได้ดิ
ตัวศพเปล่า
มอไซค์ใกล้ที่ชุบอะ
ไหน เอคนละคันไปเลยแล้วกัน
บ้านข้างล่างก็มีเหมือนกันมอไซค์อะมีหลายคัน เฮ้ยนี่ไงขวามือกู เนี่ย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 อ้าว หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบอย่างนี้หวานเจี๊ยบ เอาเอา
หวานเจี๊ยบ
ตรงไหน
แชร์แล้วขอบคุณครับอยู่ไหนอีกวะโมโม่
ปะ
มันดาวอ่ะมันดาวอยู่อ่ะ
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหนอะ
ข้างหน้าข้างหน้า ตามมาตามมา มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันสยกล้อ ไหนว่าแม็กมันตอแหลอีกไรเฮ้ยเอ้ย
ไงมันวิ่งอยู่เนี่ย
มันชุบกันอยู่มันชุบกันอยู่ชุบกันอยู่เนี่ย
วิ่งอยู่เนี่ยฮัลโหลเฮ้ยฟาร์มอยู่เป้งเป้ง
เฮ้ยไปดิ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 
ตัวชุบดิตัวชุบดิตัวชุบดิ โหยเย้ยในน้ำเหรอ
ก็จะดาวเลยเนี่ย เอา
เฮ้ยบนเขามีตัวไอ้เหี้ยบนเขามีตัวโหล
กูก็นึกว่ามันดาวแล้ว
โอ้นัดเดียวความยาอยู่
ใจเย็นใจเย็นขอตั้งหลักก่อน
บนเขามีตัวอย่าเพิ่งห้าวดิเฮ้ยเล่น
เล่นรถมาใช้รถตัดเทศ
ติดตลกอีกแล้วไอ้เหี้ยดาวดาวหนึ่งดิดาวหนึ่ง
อัน จบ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 
มีคนขับรถดิมีคนขับรถ
ข่าวดาวแล้วใช่ปะเด็ด
มีคนขับรถอีกนี่ไงยังมี
เนี่ย ตรงนั้นจะมีอยู่ตัวหนึ่งเลยอยู่ดิ
เฮ้ย
ไม่ได้ดีเหลี่ยมเนี้ย
ดาวหนึ่งตรงกูมีอีกดิ
เดินตรงไปเลย
อันติดติดตัวนี้ตาย
กับมึงเลยปะ
เหลือซ้ายมือมีอีก
ไอ้ตรงกูตรง
เฮ้ยหลังกับเราก็มี
ตรงกูมีคนขับมีตรงกูมีคนอันนี้มา
กูชุบ
พี่โมเองพี่โม
ตรงกูมีคน
เห็นได้แล้ว
เองพี่โมเองไม่ต้องห่วงพี่โมชุบก่อน
ปาระเบิดมา
ดาว
ชุบแล้วค่อยไปยิงก็ได้
ดาวหนึ่งเดียวดาวหนึ่ง
ตรงไหนดาว
หน้ามึงอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงเจอละ
จะดาวสองแล้วจะดาวสองแล้ว
เฮ้ย มันแตก
หน้ามึงเลยหมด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 เหลือบ้านที่แม็กตายอ่ะตัวนึง
ตายตายตาย
นี่บ้านกูบ้านกู
เดี๋ยวกูไปฆ่ามันดิเดี๋ยวกูจัดให้ดิเดี๋ยวกูจัดให้
โรตี้ด้วย
ส่งตัวกระสุนจากเดดบียูเอง
เอาเดียวเดียวดี
อยู่บนบ้านเหรอดิ
อยู่ใต้บ้านอ่ะตรงศพไอ้แม็กอะเห็นปะ
ไม่เห็นน่ะ
ตรงไอ้วอเขียวอ่ะตรงไอ้วอเขียวตรงไอ้วอเขียวนี่
โอเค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 
พี่โมโดนยิงพี่โมโดนยิง
ไม่รู้ว่าหนีกันไปหรือยังนะ
เฮ้ยมีมันวิ่งอยู่ทางซ้ายกู เนี่ยแถวหน้านี้
ขับรถก่อน รถเต็มไปหมดเลยรถใครบ้างวะเนี่ย
เนี่ย ดาวไอ้เหี้ยมาดิอัดตัวแตก
เฮ้ยมีคนปีนอยู่บนต้นไม้เมื่อกี้เห็น
จริงปะ
มีลิงอยู่
ต้นไม้เองเหรอ
ลองดูดิ เมื่อกี้เห็นเลยแวบ
ไปช่วยโม่ก่อนไอ้โม่ก็เงียบกิ๊บเลย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เห็นลิงปะ
กูเองกูเอง
ไม่เห็นนะแม็ก
โอเคโอเค
เดี๋ยวขอไปเฉิดฉายก่อนดีกว่า พวกมึงรอชุบกูด้วยนะ ไอ้แม็กมาเก็บเหรียญตรงสะพานนี้ไว้นะแม็กพี่ทิ้งไว้สองพันสอง สะพานนี้ก็เครื่องโดดอ่ะ ขอไปเฉิดฉายหาไฮไลท์ก่อน
ก่อน
ใครเข้ามานะขอคนละหนึ่งแชร์นะครับคุณดู
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
กูเจอคนนะกูเจอคนนะไอ้เหี้ย
มาดูสไน
ไอ้ตี้เป็นว่ะตี้เป็นว่ะเฮ้ยโอ้โหไม่วิ่งไม่เกรงใจกูเลยเนาะพ่อหนุ่ม
โอ้อะไรล่ะสะพานยังไม่รู้สะพาน
ข้ามได้ป่าวะ อยู่ไหนบ้างเด็ด
ของกูเลย
เออเขาจะหมดเลย
โคโน่อยู่ที่ข้างบนอ่ะ
ไหน
ไอ้ขึ้นรถกูโอ้โหเฮีย
ดาว
ตอนแรกแม่งดาวไปสามแล้วมีอีกข้างบนไอ้ตรงเรามีนี่ข้างบนเนี่ย
มีอีกปะ
มันชุบกันขึ้นมา
มันอยู่ไลน์ไหนวะ
ไอ้นี่กูยิงไม่ได้มันอยู่ข้างบน ไอ้นี่หลังเรามานี่หลังเรามา
โอ้โดนหลังยิงว่ะควยเอ้ย
เด็ดมันมาแล้วเด็ด
โอ้
หมดหมด
ตายเพื่อน
โอ้ยเหี้ยนี่รัดกู
ตีใหม่
ไม่มาเหรอ
เหี้ยไอ้ตีใหม่น่ะตรงนั้นน่ะไอ้ดิไอเดด
โตโตโตอยู่นั่น
กูจัดให้
ไอ้เหี้ยแม่งยิงหลังกูแอนเลย
ส่งกระสุนจากเดดบุ๊กเกมเมอร์ ส่งกระสุนจากเดดบุ๊กเกมเมอร์มาดิ ดาวอ่ะดาวอ่ะ
ดาว
คมมากกูคมมากกูคมมากตอนนี้กูคมมาก กูไหวหมดตอนนี้กูไหวหมดกูคมมาก
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยนี่ยิงฟรีกูไอ้เหี้ยนี่ยิงฟรีกู เฮ้ยมันไปชุบว่ะมันไปชุบว่ะดิ
มันไปจุบในตู้เหรอ
ไอ้ที่ศพกูมึงเก็บไว้วอลไปหมดยังเนี่ย
เออ
ควยไม่ใช่รูดไอ้วอลกูหมดเกลี้ยงเลยนะ
เฮ้ยจะดาวเพื่อนโอ้โหนัดเดียว ดาวดาวเด็ดเอาไอ้บอลดาว
กูปาซ้ำให้
ไม่กูไม่ได้เก็บอันนี้บาเลตกูเก็บมาตรงนู้นตั้งนานแล้ว
กูปาไม่โดนกูปาซ้ำไม่โดนกูปาซ้ำไม่โดน
ไม่ถึงไอ้วอล
อันนี้ตบมึงเหรอ
เออสัตว์
ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บ
ฟันออกดิ
เอาฟันออกสิมันจะกินข้าวไง
ไอ้ตรงกูตรงกูไอ้เหี้ยตรงกูตรงกู
ช่วยเพื่อนยังวะเด็ด
แต่กูคมมากกูคมมากแต่กูคมมาก
เข้าไปช่วยมันดี เออ เออมึงคมมึงคมยิงไปเลยงั้นนะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งกูคมมากกูคมมาก ไอ้สามตัว
วิ่งอยู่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 
ไม่ค่อยไหวกับกูไม่ค่อยไหวกับกูไอ้ดาวสองดาวสองเฮ้ยดาวสองไอ้เหี้ยนี่มันมันมันไม่เจ็บเลยแม็กเอาดิเอาดิ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
แม็กมึงยิงดิแม็ก
กระดาษ
โอ้กูจะไม่เกิดเนี่ยเอา เอาเออ โอ้ เกือบล่วง ถ้าซองควงนะหายไปหมดละเมื่อกี้ เฮ้ยอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกกูคมมากกูคมมากกูขอยิงหน่อย
นอกวงนอกวงนอกวง
กูขอยิงหน่อยกูคมมากกูคมมาก
น็อกน็อก
กูคมมากกูคมมาก เฮ้ยเหลือสองตัวเหลือสองตัวกูคมมากกูขอ กูขอตัวนึงอีกตัวนึงหรือกูกดออก กูขอตัวนึงกูขอตัวนึง
มึงกดออกเลย ที่สามกดออกเลยตอนเนี้ย
ไม่กูขอตัวนึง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 ก่อน กูคมมากกูคมมาก
นี่ไง
เอาเลย
ไหนไหนไหนกูคมมากไหนให้กูให้กู
เยี่ยแม็ก
ให้กูกูคมมากกูคมมาก
แม็กจะทำแบบนี้แม็ก
ไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยแม็กทะลึ่งอีกแล้วไอ้เหี้ย
อย่า ไม่ว่าใคร ไปไปไป
ว้าว ไอ้ตัวสุดท้ายไอ้ตัวสุดท้ายกูขอเจอหน้ามันก่อนเดี๋ยวกูจะกดออก
ล้าทำไมก็ไม่รู้
ไม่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  ไอ้เจะนี่เหลี่ยมแล้วไอ้สัตว์
กูขอเจอหน้ามันก่อน
กูเจอแล้ว
เฮ้ยน้อง
โผล่มาดิ
ไอ้น้องอยู่ไหนวะโอ้ อยู่หลังหิน ไอ้น้องอย่าน้องอย่า
เฮ้ย
น้อง เฮ้ยเฮ้ยจริงๆกูจะกดออกจริงๆกูจะกดออกจริงๆอย่า
เฮียแม่งถ้ามันโผล่แล้วมันหัวมันแตกแน่
น้องอย่าอย่าอยู่นิ่งๆไว้น้องอยู่นิ่งๆไว้อยู่นิ่งๆไว้ อยู่นิ่งๆไว้น้องอยู่นิ่งๆไว้พี่คมมากน้องอยู่นิ่งๆไว้น้องอยู่นิ่งๆไว้
เฮ้ย ไม่ออกมาวะ
อยู่นิ่งๆไว้น้อง
โบ้ออกแล้วโบ้
เฮ้ยอย่า
โอ้ย
อย่า
โอ้
เออ
ย
กูคมมากกูคมมาก
เว้ยไอ้เหี้ย
กูคมมาก
ไม่โดน
ยิงไปสามสี่เม็ดเว้ย
เออ
มึงยิงไม่โดนนะดิ
ร้าน
กูคมมากกูบอกแล้วกูคมมาก โหยยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดเท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบห้าคิวโอ้